พี่เธอพี่ถังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยจะโวยวายอะไรเนี่ย
ก็น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนสิริรัตนาธรย่านบางนากรุงเทพมหานคร บอกกับเจสีช่วยชาวบ้านว่า
หนูหนูตั้งใจนำความรู้จากตำราเรียนอ่ะเฮ้ยพี่ช่วยพูดแทนหน่อย
อืมนำมะพร้าวที่ไม่ได้มีไว้แค่ทานเนื้อกับน้ำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อส่งขาย โอ้แม่เจ้าไม่น่าเชื่อ ขายได้จริงๆแต่เฉพาะในโรงเรียนหรือตามงานสัมมนาวิชาการเท่านั้นนะไอ้ที่จะหวังจะเป็นเท่าแก่ไว้คอซองกับเขาบ้างก็เลยจบจบกัน อ่ะใครฟังอยู่ช่วยเอาไปคิดต่อยอดเป็นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ส่งขายทั่วไทยและต่างแดนทีเถอะว่าแต่ทำได้ปะผู้ใหญ่บ้านเมืองนี้
เรานำมะพร้าวอะค่ะมาสกัดเป็นน้ำมันมะพร้าวมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์มากมาย สินค้าของเรานะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ตั้งแต่ประมาณ สิบ บาทถึง ห้าสิบห้า บาทค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ เกิดจากการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วก็ทดลองในจากห้องแลบแต่ปัจจุบันนะคะ พวกเราได้นำผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้ออกมาใช้ได้จริง แล้วก็ทำให้เกิดรายได้ด้วยค่ะ
ไม่ว่าท่านผู้ชมชาวต่างชาติหรือชาวไทยได้ชมอยู่นะครับ ขอให้ช่วยกันอุดหนุนสินค้าของนักเรียนไทยเราด้วยนะครับ
วันนี้นะคะหนูสามารถผลิตได้แต่สิ่งที่หนูขาดก็คือตลาดค่ะตลาดที่จะมารองรับผลิตภัณฑ์ของพวกหนูค่ะ
จะไหวไหมเนี่ยฮะ
เมื่อนักเรียนผลิตสินค้ามีที่จำหน่ายเป็นวัสดุในประเทศเงินทองก็ไม่รั่วไหลเด็กก็ได้ใช้ความรู้อย่างแท้จริง
ทุกของชาวบ้านไม่ใช่ของเล่นใครเกี่ยวข้องใส่ใจดูแลมิเช่นนั้นอาจแย่
ตายแง่แกละพี่น้องเอ้ย